สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านและนักลงทุนครับรวมถึงผู้ติดตามผ่านทางโซเชียลมีเดียทุกท่านนะครับวันนี้เรามาพบกันช่วงบ่ายสองโมงอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ถือว่าเป็นวันศุกร์นะน่าจะเป็นศุกร์ส่งท้ายเรื่องของไตรมาสหนึ่งนี้แหละนะครับเพราะอาทิตย์หน้าก็เหลือไม่กี่วันก็คงไม่ถึงวันศุกร์นะครับนะก็เป็นไตรมาสใหม่แล้วนะครับ อันนี้มาดูกันครับว่าตลาดหุ้นจะเป็นยังไงดีนะครับก็ต้องบอกว่าทิศทางช่วงนี้วันนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีโอกาสที่เซ็ตจะสามารถที่เรียกว่าคงจะบวกได้นะครับนะเพียงแต่ว่าเรากำลังดูอยู่ว่าเซ็ตจะผ่านแนวต้านที่เรามองไว้อยู่หรือไม่คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะหนึ่งส่วนสามนะของรูปแบบของฟิโบนัชชีนะที่เราดูกันอยู่นะก็ดูว่าจะเบรกไปหรือไม่นะครับนะแต่เช้านี้ก็ถือว่ามาทดสอบอีกทีนึงฮะเช้านี้ไปแตะไฮอยู่แถวเอ่อเท่าไหร่เอ่ย จะโทษทีฮะ เช้านี้ขึ้นไปแตะไฮนะครับอยู่แถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสองแปด นะครับนะตอนนั้นบวกไปอยู่ สามสิบสองจุดสามสอง จุดนะฮะนะครับก็เรียกว่าบวกได้ดีอยู่ระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ถึงกับแรงมากนะครับเพราะว่าคุณต้องเข้าใจอย่างว่าตอนนี้บวก สามสิบ ยี่สิบ จุดเนี่ยถือว่าบวกไม่เยอะนะครับนะเพราะว่าตรงที่ผ่านมาเวลามันลงนี่ลงที่เป็นร้อยนะครับนะหลายสิบจุดเลยสบายครับขึ้นลงนั้นได้สบายนั้นวันนี้บวกขึ้นมาเนี่ยสามสิบจุดเนี่ยถือว่าไม่ได้เยอะอะไรนะครับนะ ก็บวกขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งก็ขึ้นมาชนแนวต้านฝ่ายไปนิดนึงนะครับนะแต่พอแตะปุ๊บเนี่ยก็ก่อนก่อนที่จะแตะขึ้นไปเนี่ยมันมีหุ้นนำขึ้นมาครับวันนี้จะเป็นกลุ่มพวกไฟแนนซ์นะเช่น เอ็ม ที ซี ครับสวัสด์นะครับนะ เค ที ซี หรือว่าแบมแบมฮะ บี เอ เอ็ม เนี่ยก็ก็มาได้ดีในวันนี้ครับนะแต่ที่วันนี้ที่เซอร์ไพรส์หน่อยจะเป็นกลุ่มของแบงค์นะฮะเพราะว่าแทรกตัวมาเด่นทีเดียวครับนะยกกันมาเลยทั้ง K-Bank เอส ซี บี บี พี แอล กรุงไทยแบงค์ เค เค พี ที แคป Tisco นะครับนะเรียกว่าตัวนี้ขึ้นมากันเรียกว่าเด่นๆนะนะครับนะทำให้ภาพตลาดก็ดูคึกคักดีนะครับนะแต่พอขึ้นไปแตะที่บอกครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปุ๊บมันเริ่มถอยลงมาครับนะเพราะว่าเป็นธรรมชาติครับคือขึ้นไปชนแนวต้านนะก็ต้องมีการทดสอบกันหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็เผยว่าวันนี้เองหุ้นตัวพวกกลุ่มของพวกปตทเนี่ยหรือสผหรือแอดวานซ์เนี่ยวันนี้ไม่มานะฮะมันซึมๆนะครับก็เลยทำให้ผมก็เอ๊ะอย่างนี้ไม่ค่อยแน่ใจว่าที่ผ่านมามันดำโดยหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับเนี่ยเฉพาะพอกลุ่มปตทนี่แหละนะครับเนี่ยนั้นภาพที่ออกมาก็เลยมีการขายออกมาบ้างนะครับเนี่ยเซ็นมันก็เลยย่อลงมาหน่อยนะครับเนี่ยแล้วก็ปิดกันที่เช้านี้ฮะปิดกันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหกจุดแปดแปด ครับบวกไป ยี่สิบสี่จุดเก้าสอง นะครับ volume นี่ถือว่า แน่นดีฮะ สามหมื่นห้าพัน ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ volume นะก็ถือว่ายังแน่นอยู่เมื่อวานนี้อยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน นะครับเนี่ยวันนี้มา สามหมื่นห้าพัน นะครับนะแล้วก็หุ้นก็มาค่อนข้างกระจายตัวนะครับ เห็นชัดเจนอย่างว่าตัวที่ลงไปแรงๆก่อนหน้าครับเนี่ยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของโดนผลกระทบจากโควิดเนี่ยฮะสิบเก้าเนี่ยนะครับยังคง rebound ได้ดีอยู่นะฮะนะครับเนี่ยก็ยังคงแข็งขึ้นมาเพราะว่าบางตัวหุ้นไซส์กลางลงเล็กเองก็มีเยอะเหมือนกันนะครับนะ ในขณะเดียวกันเองก็ในหุ้นตัวที่มาแรงๆเช่นวันนี้กลุ่มพลังงานก็ดูซาๆไปหน่อยนะครับนะคือไม่ค่อยแรงนะแต่หุ้นโรงไฟฟ้ายังถือว่าเด่นนะโดยเฉพาะตัว Echo เช้านี้สึกบวกได้ดีทีเดียวสตัว Echo นะครับนะอันนี้ก็ว่าไปตามเรื่องตามราวของแต่ละตัวนะฮะเช้านี้ก็ถือว่าคักกันไปแล้วก็กระแสตลาดเองก็ถือว่าเป็นการ rebound ต่อเป็นวันที่สามครับแล้วก็วันนี้อาจช่วงเช้าอาจจะเป็นการเรียกว่าขยับตามตลาดหุ้นเอเชียส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีการขานรับกับเรื่องของการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบของอเมริกาเขานะฮะสองล้านล้านเหรียญ ยู เอส นะฮะนะครับก็ผ่านวุฒิสภาไปแล้วครับก็เรียกว่าเฮกันพักหนึ่งแต่ต้องบอกเขาว่าอันนี้เป็น short term นะเพราะว่า เงินเข้าแต่คนถามคือเงินเข้ามาแล้วคุมโรคได้หรือเปล่าหรือช่วยได้หรือเปล่าครับต้องมาดูกันต่อนะครับนะเพราะว่ามันยังไม่จบนะไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วทุกอย่างจบไม่ใช่นะครับนะโลกส่วนโลกฮะเงินนี้เข้ามาเพื่อบรรเทาหรือว่าช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจครับนะก็ต้องว่ามันทำแล้วมัน work แล้วก็จัดการกับปัญหาเรื่องโรคภัยได้หรือไม่ก็ต้องตามดูกันต่อไปส่วนนี้ด้วยนะครับนะ วันนี้ตัวของ GULF นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทบวกมาห้าบาทครับถือว่าเด่นทีเดียวตัว GULF วันนี้นะฮะแล้วก็ ซี พี โอ ครับ หกสิบจุดสองห้า บวกมาห้าสิบตังค์นะครับ ซี พี โอ ต้องบอกว่าซึมๆนะเพราะว่าเขาไม่ช่วงหลังมานี้รู้สึกว่าเขาไม่เหวี่ยงขึ้นแรงหรือลงแรงอะไรนะครับนะก็อยู่แถวหกสิบบาทมานี่แหละตัวของ ซี พี โอ นะครับแล้วก็ตัวของแบมครับ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ชานี้บวกมาห้าสิบตังค์ครับตัวของปตทครับ สามสิบจุดเจ็ดห้า ชานี้ลบไปลบไปห้าสิบตังค์นะครับแล้วก็ถัดมาคือตัวของ เอส ซี บี ครับ หกสิบเจ็ดจุดสองห้า บวกมา สามบาทยี่สิบห้า ตังค์นะครับนะ K-Bank นี่วันนี้บวกมา เจ็ดบาทห้าสิบ เลย K-Bank นะครับนะเป็นตัวหนึ่งในกลุ่มแบงค์ที่ลงแรงในช่วงที่ผ่านมาวันนี้ก็ rebound ได้แรงเหมือนกันสำหรับ K-Bank นะครับนะ จี พี เอส ซี ครับห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด บาทบวกมาบาทเจ็ดสิบห้า ตังค์ครับนะถือว่าบวกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ Advance ที่บอกคือมันลงไปแล้วก็ตัวของหุ้นที่มี Impact ตลาดในเชิงบวกต้องเป็น เอ โอ ที ครับนะก็วันนี้บวกมาบาทห้าสิบเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสองห้า ครับนะมีผลการตลาดคือ หนึ่งจุดเก้าหก จุดเลยสำหรับตัว เอ โอ ที ครับเนี่ยเห็นว่าจริงแล้วมันก็แปลกอยู่นะฮะ เอ โอ ที เองเนี่ยก็โดนผลกระทบเต็มๆเรื่องของเจ้าไวรัสนี่แหละนะครับทั้งนักท่องเที่ยวหายสายการบินไม่เข้าอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ราคาหุ้นมัน rebound ก็คิดเอาละกันเพราะมันก็แข็งอยู่เหมือนกันนะครับนะ เคแบงค์ครับวันนี้บวกมาเจ็ดบาทห้าสิบก็ หนึ่งจุดหกห้า จุดนะครับแล้วก็ตัวของ บี ดี เอ็ม เอส ครับเช้านี้ก็ rebound ฮะ สิบเก้าจุดสามศูนย์ บวกมาเจ็ดสิบตังค์ก็ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับนะตัว เอส ซี บี บวกมาสามบาทยี่สิบห้าก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะฮะแล้วก็ตัวของกราฟนี่บวกห้าบาทก็ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหมือนกันครับนะ ซี พี เอ็น วันนี้ก็บวกฮะสี่สิบสองบาทบวกมาสองบาทนะฮะก็ ศูนย์จุดแปดสอง แล้วก็ ซี พี เอฟ บวกหนึ่งบาทก็ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับคือต้องบอกว่า ซี พี เอฟ ไม่แปลกใจว่าอาหารขายดีช่วงนี้ยิ่งขายราคาแพงด้วยนะครับนะแต่ตัวของ ซี พี เอ็น ถือว่าเหมือนกับตัวของ เอ โอ ที ครับนี่ก็ขึ้นมาได้เหมือนกันก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับนะก็ดูกันไปครับสุดท้ายยืนได้หรือไม่แล้วก็วันนี้ บี บี แอล ก็บวกได้เหมือนกันครับ สี่บาทยี่สิบห้านะครับนะก็โอเคครับตัวใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็พาเลขึ้นมาก็ เรียกว่าให้เวลากับนักลงทุนหายใจไปบ้างนะครับนะเพราะว่าบางตัวเองเช่นกลุ่มแบงก์นี่โอ้โหลงมาทุกวันทุกวิทุกวี่ทุกวันนะครับนะวันนี้ก็มี rebound หน่อยแต่ต้องบอกว่าในภาพรวมเนี่ยผมว่า ยังไม่เชื่อว่ามันจะฟื้นตัวนะกลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับไม่เชื่อว่าฟื้นตัวนะครับปันผลก็มีให้นะครับวันนี้ทิสโก้ก็มาแรงนะฮะปันผลก็มีให้นะครับนะก็ขึ้นส่วนใหญ่จะขึ้น X น่าจะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับนะแต่ต้องบอกว่าที่บอกว่ายังยังไม่ค่อยดูว่ามันฟื้นตัวเพราะว่ามันมีหลายประเด็นที่ต้องติดตามครับนะทั้งเรื่องของมาตรการที่เอาต้องออกไปเยียวยาพักหนี้อะไรต่างๆว่าไปนะรวมถึงปัญหาถ้าเศรษฐกิจมันลากยาวปุ๊บเนี่ยหนี้สินมันจะกลับมาเนี่ยเขาจะมีเรื่องของ เอ็น พี แอล หรือเปล่าก็ต้องดูเหมือนกันครับมีหลายเรื่องรออยู่ในกลุ่มของแบงก์นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือ อย่างหลังจากที่หน้าไปเนี่ยมันก็จะมาคาดการณ์กันแล้วว่า earning ไตรมาสหนึ่งเป็นยังไงนะครับผมว่าจริงแล้วดูไม่น่าจะดูสดใสนะเพราะว่าดูจากตัวเลข จี ดี พี ที่เขาคาดการณ์ออกมาในตอนนี้ก็ถือว่าต่ำสุดๆอยู่เหมือนกันติดลบกันไปทีแถวเลยนะครับสำหรับตัวเลข จี ดี พี ครับนะคาดการณ์นะฮะนะครับ ครับมาดูกันต่อในภาคบ่ายนะครับ ก็ดูจากสถานการณ์ต้องบอกว่าจริงๆถือว่าดูดูดีขึ้นนะเพื่อนเพื่อนบ้านเรานะเพราะว่าช่วงเช้าที่ดูอยู่เนี่ยมีหลายตลาดที่ติดลบเหมือนกันนะฮะแต่ก็ ตอนนี้เองก็ดูจากการติดลบถือว่าติดน้อยลงแล้วก็บางตลาดก็เริ่มดีขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนั้นคือว่าน่าจะเป็นบวกกับบ้านเราอยู่ในเรื่องของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับนะในเอเชียฮะคือมันไม่เป็นแรงกดดันถ้าเขาโดน take อะไรโดน take ตามอันนี้นี่ไม่นะครับนะดูก็น่าจะโอเคแต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าช่วงนี้ค่าเงินบาทแข็งค่อนข้างจะเร็วครับ ก่อนหน้านี้อยู่มาสัก สามสิบสองจุดแปด ได้ครับวันนี้มาอยู่ที่ สามสิบสองจุดสี่สี่ นะครับเงินบาทถือว่าแข็งมาเร็วเพราะว่าดอลลาร์อ่อนค่านะครับนะส่วนดาวโจนส์ลงหน้าลบอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดนะก็ ลบอยู่นิดหน่อยครับคงต้องมาดูกันต่อฮะนะครับว่าแผนที่ทำนั้นเขาจะมีอะไรออกมา เรียกว่าแผนหนึ่งแผนสองแผนสามหรือเปล่านะครับนะตอนนี้เองเขาก็พยายามเข็นมาตรการต่างออกมาก็ต้องดูว่าจะทำได้หรือไม่นะครับนะอันนี้ก็ ทำได้เพียงแค่ตามดูไปนะเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับนะแต่ดูกันองค์รวมเห็นว่ามันไม่ได้มีเงื่อนไขลบอะไรแล้วก็ในแง่ของเราเองก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมข่าวสารก็ดูค่อนข้างจะเงียบอยู่มีรายงานผู้ติดเชื้ออยู่นะก็รู้สึกวันนี้จะมีจะเก้าสิบเอ็ดมั้งนะจำไม่ผิดนะฮะมันเก้าสิบคนได้นะครับนะก็ยังถือว่าเป็นการติดเชื้อที่ดูดูเรียกว่าดูเยอะอยู่เหมือนกันสำหรับบ้านเรานะฮะนะครับนะก็หวังว่าเราจะคุมให้ได้โดยเร็วนะฮะนะครับสู่ข้างนอกนี่ในฝั่งของยุโรปกับในอเมริกานี่ผมว่าโอ้ตัวเลขเขาดูเดือดอยู่นะฮะเรื่องการผู้ติดเชื้อนะครับนะก็ต้องตามดูกันไปฮะช่วงนี้ตลาดเหมือนกับว่าอาจจะหันมาสนใจกับเรื่องของมาตรการช่วงสั้นที่มีออกมาคือเรื่องของเงินที่อัดฉีดเข้ามาครับนะก็เรียกว่าเฮขึ้นไปก่อนแหละนะครับนะเดี๋ยวต้องดูกันต่อว่าเงินที่ออกมาแล้วมันคุมได้หรือเปล่าแล้วมันช่วยได้จริงหรือเปล่าก็ต้องมารอดูก่อนให้มัน take time นิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะเห็นภาพกันนะถ้ามันสุดท้ายทำแล้วไม่ work ปุ๊บเนี่ยคำถามคือต่อไปจะมีอะไรมาหนุนต่อนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เราก็ยังคงต้องรอดูคำตอบอยู่ข้างหน้าอยู่ว่าเป็นยังไงนะครับนะแต่ก็ตามครับสถานการณ์ถ้ามันคุมได้จริงเนี่ยผมว่าแล้วแล้วมียาได้ปุ๊บเนี่ยเซฟมันจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะแต่วันนี้เองเราก็เล่นแบบ play safe ไว้ก่อนนะครับนะ ก็ช่วงนี้บ่ายนี้ก็ถ้าถามว่าตอนนี้บ่ายนี้เรามองอะไรนะครับก็ถือว่ามองที่แนวต้านหลักไว้เลยแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ จุดเหมือนเดิมฮะบ่ายนี้มาลุ้นกันว่าจะผ่านไม่ผ่านนะครับนะพอเมื่อเช้าขึ้นไปชนทีแล้วถอยลงมานะครับบ่ายนี้ดูว่าจะผ่านหรือเปล่ามาลุ้นกันซึ่งผมก็ต้องบอกว่าดูแล้วยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามครับ จะผ่านหรือไม่ผ่านผมไม่รู้อะถ้ามันผ่านขึ้นมาจริงก็น่าจะโอเคถ้าผ่านได้ก็น่าจะไปต่อเพราะทรงมันจะเป็นการโบนตั้มที่ถือว่าเป็นการสร้างความต่อเนื่องของการขยับขึ้นไปนะครับนะแต่ที่ผมบอกว่ามันผ่านขึ้นมาได้หรือไม่ได้เนี่ยผมบอกว่าขึ้นมาก็ ขายไว้บ้างนะครับยังมองว่าขึ้นขายไว้ก่อนนะครับนะ save ตัวไว้หน่อยฮะอย่าลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอช่วงนี้นะครับนะเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับไวรัสเนี่ยเราเราไม่รู้คำตอบนะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะงั้นเอาชัวร์ก็ขึ้นมาก็ต้องล็อกไว้ก่อนเหมือนกันนะครับอย่าปล่อยให้มัน เรียกว่าไงดีเสียโอกาสนะเดี๋ยวบางที เพราะเราเห็นว่าพอจังหวะมันไม่ดีปุ๊บเนี่ยมันทิ้งกันทีเป็นร้อยจุดเนี่ยมันเห็นมาแล้วนะหลายครั้งแล้วนะครับนะนั้นก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับเผื่อจะไม่เสียโอกาสนั้นขึ้นไปเราก็ล็อกขายเอา safe safe ตัวไว้หน่อยอย่าเพิ่งไป กังวลหรือว่าเสียดายเอ้ยเดี๋ยวกลัวมันจะไปต่อแล้วเสียดายขาดทุนอะไรไม่ไม่จำเป็นอย่างนั้นนะฮะเรา save ตัวเล่นสบายใจดีกว่านะครับนะก็มีกำไรก็รับเป็นช่วงๆไปน่าจะโอเคนะครับนะก็ยังมองว่าขึ้นมาขายไปก่อนเหมือนเดิมแล้วก็หรือว่าถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความเสี่ยงก็ไปสั่งการ trading สั้นๆนะครับพยายามปิดได้ปิดไปก่อนเหมือนกันนะครับนะ แนวต้านมองไว้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะถัดไปคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับนะรับนี่มองไว้ หนึ่งพันเจ็ดสิบ จุดนะสำหรับวันสัปดาห์วันนี้นะครับเชื่อว่ายังอยู่ในทรงการขึ้นฐานแนวต้านเป็นหลักมากกว่านะครับนะ ตัวของหุ้นนะตัวแรกคือตัวแบมนะก็ สิบแปดจุดเก้าศูนย์ ครับเช้านี้บวกมา ห้าสิบ ตังค์ครับเมื่อวานเราเชียร์มาแล้วครับตัวแบมนี้เชียร์ต่อครับถือว่าเราชอบตรงที่ว่า ตอนหุ้นมันลงเนี่ยมันไม่ได้ลงแบบลงไปทางเดียวเลยไม่ใช่นะครับมันก็ลงแล้วยืนยืนแล้วพยายามจะสู้โดยเฉพาะมีแรงซื้อดุนมาตลอดกับตัวแบมเนี่ยคือหุ้นแบบนี้ผมว่ามันไม่จบรอบง่ายๆยังมีโอกาสเด้งตัวนะครับนะก็เลยบอกว่าซื้อเก็งอะไรได้สำหรับตัวแบมนะก็ถือว่ายังมีลุ้นเด้งตัวสำหรับตัวแบมก็ แนวต้านยังมองไว้ที่ ยี่สิบ บาทครับรับอยู่ สิบเจ็ดจุดแปด สตัวแบบนะส่วนมาอีกตัวตัวของ เจ เอ็ม ที ครับหุ้นกลุ่มเดียวกันนะฮะก็ สิบสองจุดเก้าศูนย์ เช้านี้บวกมา ห้าสิบ ตังค์ครับวันนี้ถือว่าเป็นการ rebound วันที่สองแต่เผื่อว่า เจ เอ็ม ที นั้นเขาลงไปค่อนข้างจะลึกนะฮะนะครับแล้วพอลงลึกปุ๊บเนี่ย rebound วันที่สองปุ๊บเนี่ยมันยังมี gap ให้เล่นนะครับเพราะมันยังขึ้นมาเยอะนะครับนะแล้วก็ดูจาก pattern รูปทรงแล้วถือว่ามีลุ้นรูปแบบ V shape ด้วยสำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที นะฮะก็เลยมองซื้อเก็งกำไรเหมือนกันครับรับอยู่ สิบสอง บาทต้านอยู่ สิบสามจุดเก้า แล้วก็ สิบห้าจุดสาม นะครับ เจ เอ็ม ที นะครับนะข่าวสารครับวันนี้ก็เซ็ปเป้ครับก็เผยว่าผลการดำเนินงานในช่วงไตรมาสหนึ่งปีนี้นะครับ บริษัทยังคงมั่นใจนะว่าการเติบโตได้ตามแผนงานที่วางเอาไว้นะครับนะเนื่องจากว่าแผนงานนี้รับมือการแพร่ระบาดของโควิดไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับนะขณะเดียวกันเองก็มีเรียกว่ามีการกระจายสินค้าให้ครอบคลุมทั้งตลาดในและก็ต่างประเทศครับเพื่อรองรับการ ต่อความต้องการของผู้บริโภคในช่วงฤดูร้อนด้วยนะครับนะบริษัทเองยังวางเป้าหมายปี หกสาม เติบโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จากปีก่อนที่มีรายได้อยู่ สามพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะฮะ ปัจจุบันบริษัทเองก็ได้ประโยชน์จากการอ่อนค่าเงินบาทด้วยครับควบคู่ไปกับการบริหารการจัดการอย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ตามครับเรื่องของ การแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยครับนะเจ้าไวรัส สิบเก้า เนี่ยนะครับนะบริษัทเองก็ตระหนักถึงความปลอดภัยนะฮะของผู้ถือหุ้นและก็ผู้เกี่ยวผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยครับจึงมีการเลื่อนนะเลื่อนการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปีออกไปก่อนนะครับนะแต่เขายังจ่ายปันผลนะฮะก็จ่ายปันผลมาอัตราหุ้นละ ศูนย์จุดแปดสาม บาทต่อหุ้นนะ ศูนย์จุดแปดสาม ครับขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบ เมษายนนะสำหรับตัวของ เซเป้นะครับเนี่ยก็เรียกว่าเลื่อนการประชุมออกไปแต่จะประกาศจ่ายปันผลเหมือนเดิมนะสิบ เมษายนขึ้น เอ็กซ์ ดี ครับ ศูนย์จุดแปดสาม นะส่วนอีกข่าวนึงคือนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ครับรองนายกรัฐมนตรีครับนะก็เรียกว่า มอบหมายให้กระทรวงการคลังนะครับนะ เรียกว่าพิจารณาแนวทางออกพระพระราชกำหนดเงินกู้เงินนะครับพระราชกำหนดหรือพรกกู้เงินกว่า สองแสน สองแสนล้านบาทครับนะเพื่อนำมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อลดผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับพร้อมเร่งจัดทำมาตรการระยะยาวระยะสามนะเนื่องจากว่าตัวไวรัสนี่ครับกระทบหนักกว่าต้มยำกุ้งนะครับนะแล้วก็ส่วนการที่ธปท.ปรับลดการคาดการณ์ตัวเลข จี ดี พี ครับ ปีนี้ลงมาเหลือติดลบไป ห้าจุดสาม นะครับนะคงต้องยอมรับว่าวิกฤตครั้งนี้หนักครับไม่เหมือนกับวิกฤตต้มยำกุ้งที่ จี ดี พี ติดลบไปราว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็กว่านะครับนะคืออันนี้ลงมา ห้าจุดสาม แต่เขาบอกหนักกว่าต้มยำกุ้งนะครับนะนี่ก็ดูกันไปฮะก็บอกว่าช่วงนี้เราก็ต้อง ร่วมมือร่วมใจกันฮะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะฮะเพราะว่าเจ้าตัวโรคนี้เราก็ไม่อยากให้มันเกิดแต่มันมาแล้วนะครับนะก็ต้องทุกคนก็ต้องช่วยร่วมมือร่วมมือร่วมใจกันในการฝ่ามันขึ้นไปด้วยกันนะครับนะครับมาดูกันคำถามตอบว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะ บ่ายนี้ก็มาดูชัยโยครับชัยโยเดี๋ยวครับหนึ่งฮะชัยโย ชัยโยตอนนี้เองก็ถือว่า rebound มาหน่อยหนึ่งนะครับนะก็ยังมีนัยยะกลับมาแถวสี่บาทสำหรับชัยโยนะฮะนะครับก็ที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าแหม ก่อนนั้นเราก็เชียร์ทีมแต่ลงมาค่อนข้างจะเร็วนะครับนะวันนี้ก็เริ่มกลับขึ้นมาก็ดูสี่บาทฮะว่าจะผ่านหรือเปล่าเพราะว่าจริงแล้วมีโอกาสผ่านนะชัยโยฮะถ้าดูคือดูจากกระแสการเทรดพวกเบมพวก เจ ที เอ็ม ที นะครับชัยโยว่ามีโอกาสดูสี่บาทผ่านได้ก็มีโอกาสติดขึ้นอีกสักรอบหนึ่งนะครับนะงั้นช่วงนี้ก็โฮไว้ก่อนชัยโยนะครับปตทไปต่อไหมฮะเพราะว่าวันนี้เองก็ถูก take profit ไปก็เรื่องปกติฮะเพราะว่าเขา rebound มาติดต่อกันมาสองวันฮะวันนี้ก็ take กันบ้างแนวต้านยังมองไว้ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับรับอยู่ ยี่สิบแปด บาทสปตทครับคือคำถามว่าไปต่อไหมเนี่ยผมคือผมมองจริงเนี่ยผมผมไม่สนว่ามันไปต่อไม่ไปต่อฮะคือถ้าขึ้นมามีกำไรไปบ้างก็ต้องล็อกไว้บ้างสำหรับหุ้นกลุ่มพวกนี้เพราะว่าคุณต้องดูว่า ราคาน้ำมันจริงเนี่ยมันฟื้นจริงหรือเปล่านะครับเนี่ยซึ่งเดี๋ยวต้องดูสิ้นเดือนนี้ฮะว่ากลุ่มโอเปกนั้นสุดท้ายเขาจะคุยกันอีกจะคุยกันได้ไหมแล้วก็ จะเรียก control เรื่องของการผลิตได้ไหมนะครับนะถ้าสุดท้ายไม่ได้ปุ๊บเนี่ยต่างคนต่างผลิตปุ๊บเนี่ยราคาน้ำมันผมว่ามีโอกาสลงนะครับนั้นก็ถือว่าเราเล่น safe ไว้ก่อนน่าจะดีกว่านะครับนะ บี เจ ซี ครับนะอันนี้กลุ่ม commerce ก็เหมือนกับมันโดนมันเหมือนมันมีการขายขายได้กำไรนะครับนะหลังจากที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะก็ยังโอเคตรงนี้ว่ามันไม่หลุดสี่สิบบาทนะครับถ้าอย่างนี้ผมว่ายืนอยู่ก็น่าจะลุ้น rebound นิดหน่อยครับมองงั้นก็ตอนนี้รับอยู่สี่สิบบาทต้านอยู่สี่สิบสองครับนะแต่ผมไม่รู้นะถ้าตัวทรงหุ้นอย่างนี้ผมว่าหุ้นตัวนี้เล่นแล้วมันค่อนข้างจะอืดๆนะครับนะคือมันไม่ค่อยวิ่งแบบปุ๊บป้าอะไรนะครับนะแต่ถ้ามีจังหวะทำผมว่าถ้าถ้ายืนสี่สิบบาทแล้วเด้งขึ้นมาก็มองแถวสี่สิบสองก็ทำรอบไปบ้างก็น่าจะโอเคอยู่สำหรับ เอ เจ ซี นะครับนะ ซี เค ครับ ก็ช่วงนี้กลุ่มรับเหมาคงคงจะทรงๆนะฮะนะครับเพราะอย่างที่เราทราบกันช่วงนี้เงินเนี่ยน่าจะออกไปในแง่ของการทุ่มในเรื่องของการ เรียกว่าพยายามหยุดโรคหรือว่าการรักษาอะไรมากกว่านะครับนะนั่นในเรื่องของสาธารณสุขนะครับได้เป็นอย่างนั้นครับงั้นโครงการต่างอาจจะดูนิ่งไปก่อนช่วงนี้ครับนั้นเงื่องานนิ่งงานรัฐไม่ออกเนี่ยหุ้นกลุ่มพวกนี้ผมว่ามันน่าจะนิ่งๆไปนะครับนะก็น่าจะเป็นอย่างนั้นฮะคือราคาน่าจะออกข้างๆ sideway ไปเฉยๆสักตัว ซี เค ครับ ที ยู นะครับ ที ยู ก็ ต้องบอกว่าเรายังลุ้นเล่นเรียกว่าเด้งตัวนะครับนะช่วงนี้เองอาจจะอ่อนตัวลงมาบ้างครับนะแต่ราคาผมว่ายังมีโอกาสเด้งตัวสัก ที ยู นะฮะก็ยังมองแนวต้านอยู่ สิบสี่จุดห้า รับอยู่ สิบสาม บาทเหมือนเดิมสักตัวของ ที ยู ครับนะยังมองบวกฮะผมว่าราคาน่าจะโอเคอยู่คือยังมีโอกาสยืนและเด้งตัวมากกว่ากับ ที ยู นะฮะไม่น่าจะรีบเบี่ยงไปไหนครับ เอ ดับเบิลยู ซี ครับ อันนี้เองผมว่าหุ้นพวกนี้ผมบอกว่าเลยว่าแปลกๆเพราะว่า ไงดีก็รู้ว่าอยู่สถานการณ์มันโดนกดลงมาเพราะอะไรนะครับนะแต่ในราคาหุ้นช่วงนี้ผมว่ามันไม่น่าจะรีบไปไหนนะฮะนะครับแต่วันนี้เองก็พยายามจะออกข้างๆนะฮะรับนี่อยู่ช่วงสามบาทยี่สิบนะฮะต้านอยู่สามบาทห้าสิบแปดนะสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ครับนะคือถามผมเนี่ย ผมโดยส่วนตัวนะผมว่าคิดว่าหุ้นแบบนี้น่าจะรอดูก่อนรอให้ชัดแล้วค่อยเข้านะครับเหมือนหุ้นกลุ่มโรงแรมอย่างเช่นวันนี้มิ้นก็ rebound นะฮะนะครับเนี่ยมิ้นเนี่ยนะครับผมว่าจริงเนี่ย ถ้าเด้งขึ้นไปถ้าถามผมผมมองขายไว้ก่อนทำรอบไว้ก่อนแล้วลงมาว่ากันใหม่น่าสนใจกว่าอะไรเงี้ยนะครับนะก็เล่น play safe จะดีกว่าครับอีออนฮะ อันนี้ได้ครับทรงๆฮะแนวต้านตอนนี้อาจจะมองแถวร้อยนะครับนะ ก็ดูสถานการณ์ดูว่ามันตัวใหญ่เหมือนกันราคาหลักร้อยนะครับนะแล้วก็ เค ที ซี ช่วงนี้อาจจะเล่นได้เพราะว่า เค ที ซี ลงมาลึกเหมือนกันแล้วก็ราคาถูกกว่านะครับนะแล้วก็อีออนตอนนี้ก็มองร้อยหนึ่งฮะผมว่าก็มีโอกาสอาจจะมี rebound สลับมาบ้างครับนะแต่ผมยังยังต้องบอกว่าต้องติดตามดูให้ดีเพราะว่าเรื่องของบัตรเครดิตเนี่ยผมเข้าใจสถานการณ์ถ้าเศรษฐกิจมันยังถูกลากยาวแล้วซึมอยู่เนี่ยผมว่าพวกนี้เองก็อาจจะดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เหมือนกันในช่วงนี้นะครับนะ ที เอฟ จี ครับรู้สึกว่าเขามีปันผลให้นะใน ที เอฟ จี นะฮะก็ rebound มาหน่อยหนึ่งครับนะก็อาจจะเล่น rebound แคบๆตามกระแสของกลุ่มนะเพราะจริงแล้วกลุ่มช่วงนี้กลุ่มพวกอาหารนี่ยังยังโอเคอยู่นะฮะนะครับก็ตอนนี้เองอาจจะมองรับอยู่สามบาทฮะต้านก็มามองแถวสามบาท สามบาทสามสิบถึงสามบาทห้าสิบสำหรับตัวของ ที เอฟ จี นะครับ บาทนี้ย่อหรือเปล่าครับ ไม่ต้องบอกว่าย่อนะฮะหุ้นมันกำลัง rebound อยู่นะฮะสำหรับตัวของ กัฟนะครับนะก็กัฟตอนนี้เองเรามองแนวต้านน่าจะเป็นหนึ่งห้าสามนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราดูแป๊บนะฮะ กัฟนี่มองแนวต้านอยู่เอาที่หนึ่งห้าแปดฮะยังทรงนี่ผมว่ายังมีลุ้น rebound ต่อนะสำหรับตัวกัฟนะฮะก็มองแนวต้านอยู่หนึ่งห้าแปดรับอยู่หนึ่งสี่สามสำหรับตัวกัฟนะครับนะ เอาละครับมาดูกันสู่คำถามหมดแล้วนะฮะก็ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนจากกันวันนี้ฮะก็วันพรุ่งนี้ครับอย่าลืมนะครับว่าเรามาพบกันช่วงบ่ายโมงถึงประมาณสักสี่โมงได้ครับนะมาฟังแนวโน้มทิศทางตลาดใน คิว สอง เป็นยังไงซึ่งจะมีข้อมูลหลากหลายว่าเราคิดว่าเรามองตรงจุดไหนจุดต่ำแล้วควรจะซื้อไหมและควรจะเล่นหุ้นอะไรกันดีนะครับนะแล้วก็เตรียมตัวยังไงด้วยเพราะ คิว สอง จะเป็น คิว ที่ถือว่าน่าจะผันผวนอยู่เหมือนกันนะครับนะมาฟังกันฮะถ้าใครว่างๆก็เชิญฮะเดิมทีจัดการที่ตลาดหลักทรัพย์นะเพียงว่าช่วงนี้ไวรัสระบาดเราก็หลบมาออกทาง เฟซบุ๊ก แทนนะก็ติดตามกันได้ที่เพจของ กรุงไทยซีมิโก้นะครับนะแฟนเพจ Facebook ก็ตามกันมาดูฟังกันฮะก็ช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ